ดูระบบเบรกด้านหลังนะครับคันนี้ เขาแจ้งว่ามีเสียงดังนะครับ เบรกน่าจะมีปัญหานะแต่ที่สำคัญที่สุดคือ ผ้าเบรกนั้นกินไม่เท่ากันนะด้านหนึ่งบางนะครับเห็นไหมฮะ อีกด้านหนึ่งหนานะฮะ อันนี้แสดงว่ามีปัญหากับตัวเบรกนะฮะ คือกระบอกเบรกตัวนี้นะครับ ทีนี้ คันนี้นะแจ็คพอต ก็คือ แกะ กันฝุ่น อ่ากระบอกเบรกด้านหลังนะเจอ น้ำมันเบรกนะครับรั่วออกมา
ผมเองแล้วก็ใส่
นะ ไหลจ้วกเลย อันนี้นะฮะ อาการเบรก เริ่มรั่วแล้วนะฮะอาการอีกหน่อยคืออาการเบรกแตกเบรกแล้วหายไปนะฮะนะชัดเจนนะครับกับคันนี้เดี๋ยวเรา เปลี่ยนกระบอกเบรกหลังนะครับแล้วก็ผ้าเบรก บอกว่าสิบปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวจัดให้นะว่าเบรกกินไม่เท่ากันด้วยนะครับ